You make me feel so.
สวัสดีนะผมผมนะครับ Jirodai ผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวกาชาผมแล้วครับแล้วแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ ไอ ดี ห้าครับผม อ่าผมผมก็ไปเล่น ผมก็ไปเล่นเก็บอ่าตัวมานะ เรียกว่าแบบเลื่อนแบบจุดผัด ก็จะแบบเป็นแบบถ้าไปเก็บตัวนะแต่ว่า อยากเปิดป่ะอยากแบบว่าเปิดสิบตัวมันก็จะได้น้อยไปอ่ะครับ ก็เลยเพิ่มเป็นยี่สิบตัวนะ ครับผม แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีเสียง อ่าที่แบบ ไม่ค่อยน่าฟังก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงในการอัดคลิปนะ แล้วโทรศัพท์มันเป็นแบบ อ่า ใบน่าจะแบบค้างหรือเปล่า <laughs> ก็โทรศัพท์ก็ซื้อมานานแล้วครับอย่างเงี้ยผมก็แรมสองอะไรอย่างเงี้ยแรมสองรอมสิบหกอะไรอย่างเงี้ยผม นะ โอเคผมก็ไปเปิดกันเลย อ่าอันนี้ก็ ไปสามตัว เปิดไป มาหน่อยดีเติม เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ว้าว เฮ้ยมาว่ะ ไอ ดี ห้า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เติมมาแล้วดิเอ้ยโอ้ดวงผมว่าดวงผมหมดแล้วอ่ะ โอ้โหผมหมดว่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ยพอดีในนี้ตัวก๊อปนะผมทีนี้ ไปครับผม ขอไปครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ไป มามามาหน่อยอืออือโอ้ไม่หมดว่ะ ถ้าตัวไหนใช้ไม่ได้ก็ ย่อยทิ้งนะ ไปผม อือ เติม อืมอยู่ว่าดีไปเปล่าไปที่สอง โอ้นี่เด็กประถม ไป โอ้นี่แชมเปญ ตัวที่สี่ ไป แม่หมดว่ะ <laughs> จะมาอย่างนี้ได้นะครับเกมไป ไป เออย่อย เอ๊ะเดี๋ยว โค้ดนี่ผมได้ห้าตัวเลยหรือเปล่า ผมได้โค้ดที่ห้าตัวเลย โอเคนะ ก็ได้ อ่า อะไรอะโคนี่มหาเศรษฐีมานะ โคนี่เศรษฐีนะ เรียกกันอย่างนี้เปล่าวะ แล้วก็เป็น บาวตัวตลกนะครับผม ก็ยังใช้ได้อยู่ละมั้ง <laughs> นี่เลยไฮไลท์ผม โอ้ ผมว่าผมจะได้ทำทีมแบบ full team แล้วเนี่ย <laughs> full team tank ครับผมตีระยะใกล้หมดเลย โคนี่เด็กประถมนะ ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะผมว่า นิดนึงอ่ะ โอ้ ว่าจะ ไปก็แล้ว เฮ้ยตีใกล้ นั่นเลยนั่นนี่ สี่ตัวแล้วใส่ตัวห้าตัวไปเลย แล้วผมก็ ขอบคุณนะผมที่รอรับชมนะผมก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะผมวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ครับผม ก็เวลาก็ สี่ทุ่มครึ่งนะผมก็ลงมาถ่ายคลิปนะผม เหนื่อยจากการเรียนก็ กับเรื่องกีฬา ก็เลยเหนื่อยๆครับผมวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม